สวัสดีครับวันนี้ วันนี้เราพามาเที่ยวงานพระธาตุนะครับเที่ยวงานพระธาตุประจำปีสองห้าหกห้า ด้านหลังด้านหลังของเราจะเป็นวัดพระธาตุพนมนะครับ ตามสองฝั่งทางนี้จะเป็น ตามสองฝั่งทางนี้เป็นร้านขายของแล้วก็ จัดนิทรรศการต่างๆของโรงเรียนแล้วก็ ของวัดพระธาตุนะครับ ผม ส่วน ด้านนี้จะเป็นซุ้มประตูลงสู่ น้ำโขงนะครับ ด้านหลังผมจะเป็นวัดพระธาตุพนม ด้านหลังจะเป็นวัดพระธาตุพนมนะครับ ส่วนสองฝั่งนี้จะเป็น ร้านขายของเสื้อผ้านิทรรศการต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณบ่ายสองโมงนะครับ
แม่เอาไหม
จะมีร้านขายของนิทรรศการต่างๆนะครับ วันนี้เราจะพามาเดินชมนะครับร้าน ขายของต่างๆแล้วก็อีกสักครู่จะเข้า จะพาเข้าไปในวัดพระธาตุพนมนะครับไปชมบรรยากาศ ในวัดพระธาตุพนมนะครับจะเป็นยังไงมั่ง วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของ งานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ เราจะพาชมนะครับผม ครับและสำหรับด้านหลังของเราครับจะเป็นซุ้มประตูลงสู่แม่น้ำโขงนะครับจะเป็นซุ้ม เป็นซุ้มสวยงามมากนะครับ จะ ลงไปสู่แม่น้ำโขงนะครับถ้าตรงลงไปนะครับผม ไปสู่สองฝั่งไทยลาวของเรานะครับพี่น้องไทยลาวของเรา แต่ช่วงนี้ <laughs> แต่ช่วงนี้ฝั่งฝั่งทางพี่น้องของเราจะไม่ได้ขึ้นขึ้นมาไม่ได้นะครับแต่ว่าทุกๆปีนะครับจะสามารถขึ้นมานมัสการ เปิดจะเปิดขึ้นมานมัสการพระธาตุพนมได้นะครับ ปีนี้จะเป็น งาน ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับจะเป็นงานเล็กๆนะครับ เพราะว่า พิษโควิดนะครับ เลย งานไม่ใหญ่มากนะครับผม เราจะพาไปชม ซุ้มประตูนะครับซุ้มประตู ซุ้มประตูโขงนะครับ ทางนี้เขาจะเรียกว่าประตูโขง ขึ้นไป เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ นี่จะเป็นซุ้มประตูโขงนะครับ แล้วก็จะมี พระ ที่ เฝ้าซุ้มนะครับ สองด้านนะครับ ด้านหนึ่งนะครับ ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็น ทางลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ อืม อืมถ่ายรูปครับน้องเขามาถ่ายรูปน่ารักมาก แล้วทางลงสองฝั่งนะครับ จะเป็น ขายของที่ระลึกนะครับ ของฝากนะครับ มีรูปพระธาตุพนม แล้วก็กาละแมนะครับ ของขึ้นชื่อของทางนครพนมนะครับ ทางท่าอำเภอท่าพนมนะครับจะขึ้นชื่อเรื่องกะละแมมาก เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ไปชมใน บรรยากาศบริเวณในวัดพระธาตุพนมนะครับผม